OM System M Zuiko Digital 20mm f หนึ่งจุดสี่ Pro เลนส์ body ที่มีขนาดกระทัดรัด แล้วก็คุณภาพสูง รวมถึงกันละอองน้ำกันฝุ่นและประสิทธิภาพที่จัดเต็มมากยิ่งขึ้น ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเลนส์ OM System 20mm f หนึ่งจุดสี่ นะครับ ซึ่งถ้าพูดชื่อ OM System เนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่ใช่ไหมน้องพลอย แต่ถ้าพูดถึงว่า Olympus
ค่ะ คุ้นเคย
อ่ารู้จักใช่ไหมอ่าคุ้นเคยเลยจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
OM System ตอนนี้เป็นการ rebrand ใหม่ของ Olympus เลยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนมาใช้ชื่อ
ค่ะ
OM System โดยเริ่มจากเลนส์ตัวนี้นะครับเป็นตัวแรก ซึ่งก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ในเรื่องของความเป็นเลนส์โปรของ Olympus อยู่ ซึ่งถ้าเลนส์ตัวไหนของ Olympus หรือ OM System ใหม่เนี่ยนะครับถ้ามีคำว่า Pro อยู่เนี่ยไว้ใจได้ในเรื่องของคุณภาพเลยอ่าอย่างเรื่องคุณภาพภาพเรื่องของขนาดเรื่องของอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะคมชัดแล้วก็ perfect ในหลาย
อืม อืม
ๆ ด้านเลยนะครับผมเอ่อพูดถึงเลนส์โปรของ Olympus นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครใช้มาเนี่ยนะครับจะพูดถึงเลนส์ที่มีคุณภาพสูงแต่ขนาดเล็ก
อา
เบาพกพาง่ายแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราถอด hood นะมันจะแบบกระทัดรัดแล้วก็ Olympus เนี่ยต้องพูดกันก่อนว่าได้รับความนิยมในญี่ปุ่น
ค่ะ
เป็นอย่างมากเพราะอะไรพลอยรู้ไหม
อืม ไม่ทราบเลย
ลองถือดู
เพราะว่าเบาแน่เลยอะ
ใช่
อาเบา
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย Olympus เนี่ยบอกเลยว่าเป็นกล้องแม่บ้าน
อ๋อ
ที่ทำให้เขาแบบเติบโตขึ้นมาได้จนมียอดขายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นในยุคหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยขนาดที่เล็กเบาพกพาง่ายแล้วก็เลนส์โปรของเขานะครับก็ยังคงขนาดเล็ก
ใช่ ค่ะ
เบาแล้วก็คุณภาพสูงไว้ด้วยนั่นเองซึ่งมาในยุคของที่เป็น OM System ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์นี้ไว้ก็คือยังเล็กเบาและก็พกพาง่ายอยู่จุดเด่นของเลนส์ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจะใช้เลนส์
ค่ะ
Olympus แล้วอยากได้หน้าชัดหลังเบลอร์จะมีตัวเลือกแค่แบบน้อยมากก็คือจะเป็นเลนส์เกรดธรรมดาเลยก็คือ
อืม ค่ะ
f หนึ่งจุดแปด
ค่ะ
อ่าแล้วก็โดดไป f หนึ่งจุดสอง เลยยังไม่มีเลนส์
อ๋อ
f หนึ่งจุดสี่ ของ Olympus เลยสักตัวเดียว
อืม
นะครับแต่พอมาเป็น OM System เขาก็พัฒนายุคใหม่ก่อนหน้านี้ถ้าใครอยากจะใช้ f หนึ่งจุดสี่ เนี่ยต้องไปใช้เลนส์เพื่อนบ้าน
ค่ะ
อ่าแต่ตัวนี้เขาก็ทำมาแล้วตัวนี้เป็นตัวแรกของ Olympus นะครับที่ทำมาในระยะ ยี่สิบมิลลิเมตร f หนึ่งจุดสี่ อ่าตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ระยะ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับถ้าบอกว่า ยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยถ้าใครเคยใช้กล้องที่เป็น เอ พี เอส ซี หรือ Full Frame จะรู้สึกว่ามันกว้าง
ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็จะเป็นระยะที่แบบเทียบเท่ากล้อง Full Frame หรือกล้องระบบ สามสิบห้า มิลเนี่ยจะอยู่ที่ระยะประมาณ สี่สิบมิลลิเมตรอ่าก็คือคูณสองเข้าไปนะครับถามว่า
อืม
สี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยเป็นระยะที่เราถ่ายแบบไม่กว้างเกินไปไม่แคบจนเกินไปแต่เป็นระยะที่กำลังแบบได้มิติสวยๆกำลังดีแล้วก็เป็นระยะที่แบบว่ามองอะไรยกขึ้นมาถ่าย
อ้าว
ก็จะได้แบบนั้นเลยอ่ะสมมติถ้าเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าพลอยเห็นใช่ไหมมันก็เป็นระยะสายตาเราพอดี
ค่ะๆ
ซึ่งเป็นระยะที่แบบเห็นอะไรปั๊บเรายกขึ้นมาเราก็จะได้เฟรมนั้นเลยไม่กว้างไม่แคบจนเกินไปเป็นกล้องที่
อ๋อ
เอาไว้ snap อ่าเป็นเลนส์ระยะที่แบบยกมา snap ถ่ายทีนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นระยะนี้แล้วถ่ายบุคคลได้ด้วย
ค่ะ
ถ่ายอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยแต่ว่าข้อดีของเลนส์ระยะนี้เนี่ยบนระบบ System Micro Four Thirds ของ Olympus นะครับซึ่งที่เรามาคูณสองเนี่ยมันคือ System Micro Four Thirds ใช่ไหมทีนี้เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าพอเป็น System นี้เวลาที่เราใช้เลนส์ระยะนี้เวลาที่เราถ่าย portrait ถ่ายคนน่ะอย่างถ้าระยะยี่สิบมิลอย่างเงี้ยปึ๊บสิ่งที่เราจะได้เพิ่มมาก็คือเราจะเห็นฉากหลังกว้างขึ้น
อ๋อ
อ่า อาจจะเบลอนะอาจจะแบบถ้าเทียบกับแบบพวก full frame อะไรอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมัน full frame มันเบลอมากกว่าอยู่แล้วแหละแต่สิ่งที่ได้เปรียบของ Micro Four Thirds ก็คือถ่ายแล้วฉากหลังเห็นมากขึ้น
อ่า
อ่าทีนี้มันสำคัญยังไงรู้ไหมเวลาถ่ายอาหาร
ค่ะ
อ่าบางคนอ่ะเวลาใช้กล้องที่เป็น full frame หรืออะไรเงี้ยไปเจาะถ่ายอาหารอ่ะ
ค่ะ
ระยะชัดลึกมันจะเยอะมากๆทำให้เราเห็นอาหารแบบนิดเดียว
นิดเดียวอ่า
อ่าชัดแค่นิดเดียวทีนี้อยากจะชัดเพิ่มก็ต้องไปเพิ่มรูรับแสงขึ้นไปให้มันเยอะขึ้นพอเพิ่มปั๊บมันก็มืด
ค่ะ
อ่าแต่ตัวนี้ก็คือไม่ต้องไปเพิ่มรูแสงเลยชัดแบบเกือบทั้งภาพแล้วก็ที่สำคัญคือพอได้ฉากหลังเยอะขึ้นเราจะเก็บอาหารบนโต๊ะง่ายขึ้นด้วยอ่าหรือถ่ายคนถ่ายอะไรเงี้ยก็ยังรู้ว่าข้างหลังเป็นอะไรอ่าตัวนี้ก็เป็นเลนส์ที่ระยะที่แบบอเนกประสงค์ถ่ายวิวก็ได้
อ่า ค่ะ
อ่าวิวก็จะแบบแคบๆนิดนึงนะ
อ่า
ถ่ายคนก็ได้ถ่าย
อ่า
snap street หรือเอามาถ่ายอาหารถ่าย product บนโต๊ะอะไรเงี้ยก็ทำได้ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราเอามาลองถ่ายน้องพลอยกันดูก่อนว่า
อืม ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
โอเคทีนี้เราลองว่าถ้าถ้าบน Micro Four Thirds บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยระยะอย่างเงี้ยบน Micro Four Thirds มันเบลอหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะว่าถ่ายเต็มตัวแบบเลนส์ยี่สิบ หนึ่งจุดสี่ ตัวเนี้ยเอาแบบเต็มตัวเลยนะว่าเบลอมากเบลอน้อยขนาดไหนอ่าแต่ข้อดีของ Four Thirds ที่ผมชอบก็คือระยะเนี้ยมันเป็นระยะสี่สิบมิลก็จริงแต่พอถ่ายออกมาแล้วตัวแบบจะดูผอมอ่าเพราะ perspective เลนส์มันไม่ไม่แคบมากครับก็เป็นเลนส์แบบเหมาะเอาไว้ท่องเที่ยวเนอะให้เรารู้ว่าฉากหลังยังเป็นอะไรสถานที่ที่เราถ่ายเนี่ยเป็นยังไงด้วยเออเป็นไงเบลอไหม
อืม เบอผอมค่ะ
ผอม <laughs> นี่แหละคือข้อดีของเลนส์บนกล้องระบบ Micro Four Thirds ก็คือถ่ายแล้วระยะมันได้ก็จริงแต่ว่าเราอาจจะดูไม่อ้วนมากเกินไปเพราะถ้าเป็นเลนส์ที่แบบทางยาวโฟกัสสูงๆมันก็จะแบบดูตันๆหน่อยเนาะแต่ตัวนี้ก็นอกจากแบบดูเพียวแล้วก็จะดูฉากหลังก็จะเห็น
อ๋อ อืม
ชัดมากขึ้นด้วยอ่าเหมาะกับเอาไปเที่ยวไงยกขึ้นมาถ่ายแล้วก็แบบเห็นฉากหลังบ้างอะไรนิดหน่อยไม่ได้แบบว่าตัดฉากหลังออกไปเลยคือเราอะไปเที่ยวเราไม่ได้ถ่ายแฟชั่นอะไรเงี้ยนึกออกไหมถ้าไปเที่ยวเราก็ยังอยากให้เห็นว่าฉากหลังคืออะไรแต่ถ้าถ่ายแฟชั่นเขาก็ไม่สนใจข้างหลังอยู่แล้วหนึ่งสองสาม
ใช่
จริงๆโฟกัสเร็วดีนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า อี เอ็ม สิบ Mark สาม เอส ตัวเนี้ย limit ในการโฟกัสแบบ continuous shot อ่ะเขาก็จะมีแบบ limit นิดนึงอาจจะไม่ได้โฟกัสเร็วมาก แต่ตัวเลนส์อ่ะบอกเลยว่ากดปุ๊บกดปุ๊บหรือว่าโฟกัสวิดีโออะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะไวเลย ถ้าเราไปใช้บนกล้องที่แบบตัวใหม่ของ OM System อย่างเงี้ยอย่าง โอ เอ็ม วัน เนี่ยต้องไปเทียบกันเลยว่าเพราะเลนส์ตัวนี้ออกแบบมาในยุคหลังและเรื่องระบบโฟกัสกับกล้องที่เป็นรุ่นใหม่ๆที่มี focus speed สูงๆเนี่ยนะครับพวกนั้นจะ tracking ได้ดีกว่า แต่ตัวเนี้ยก็เน้นแบบถ่ายทั่วไปใช้งานทั่วไปอาจจะไม่ได้เน้นงานสปอร์ตอะไรเงี้ยระบบโฟกัสเขาจริงๆก็ดีระดับหนึ่งนะครับจริงๆมันต้องขึ้นอยู่กับทั้งกล้องและเลนส์ด้วยอ่าแต่เท่าที่ลองดูเนี่ยเร็วนะครับโฟกัสของตัวเลนส์เนี่ยเร็วมาก
อืม
แต่ตัวกล้องเนี่ยระบบโฟกัสที่เป็น tracking เนี่ยก็จะมีขีดจำกัดของมันประมาณหนึ่งอันนี้ทำความเข้าใจได้อ่าแต่ว่า
เอ๊ะ
เรื่องภาพอ่ะไม่ต้องห่วง ถึงมันจะเป็นกล้องเล็กก็ตามแต่แต่ว่าคุณภาพภาพมันโอเคมาก เป็นไงเฉียบ
เฉียบค่ะ คมชัด <laughs>
<laughs> โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวลองเดินถ่ายเล่นๆดูก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
เวลาเราพูดถึงเลนส์เนี่ยนะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องความคมชัด
ค่ะ
ทีนี้เลนส์ที่ดีเนี่ยจะเอาตรงๆเลนส์ทั่วไปเนี่ยถามว่าชัดไหม ถ้าเราดูกลางภาพเราก็จะรู้สึกว่ามันชัดใช่ป่ะ แต่ถ้าเลนส์ที่ดีเนี่ยมันจะชัดถึงขอบภาพเลยอ่าในเรื่องของความคมชัดนะครับ
ใช่ อ๋อ
ตัวนี้ก็อ่าเดี๋ยว เมื่อกี้ที่ขออนุญาตพลอยว่าพี่ขอถ่ายเต็มหน้าหน่อยได้ไหม
เต็มเต็ม <laughs>
<laughs> เพื่อที่เราจะมาขยายดูในเรื่องของความคมชัดของเลนส์แบบนี้นั่นเองอ่าซึ่งถ้าแบบนางแบบหน้าไม่ดีเขาไม่ยอมให้เราถ่ายนะ
อืม อุ้ย
เออ <laughs> เวลาเจอเลนส์คมๆเนี่ยเขาจะแบบว่ากลัวมากอะไรอย่างนี้อ่าเพราะว่าเราจะใช้ประสิทธิภาพของเลนส์เพื่อมาดูความคมชัดแบบนี้เลยนะครับ
<laughs> อ่า ค่ะ
ซึ่งความคมชัดเนี่ยมันก็มีข้อดีว่าเวลาไปถ่ายอะไรที่แบบถ่ายวิว
อืม
หรือถ่ายอาหารถ่ายอะไรเงี้ยมันจะให้รายละเอียดของพื้นผิว texture ต่างๆออกมาดีมากขึ้น ตัวเลนส์โปรของ Olympus เนี่ยนะครับเขาชื่นชื่ออยู่เรื่องหนึ่งพลอยรู้ไหม ก็คือนอกจากความคมนอกจากเรื่องของการป้องกันละอองน้ำกันฝุ่นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อในเลนส์เกรดโปรของ
ค่ะ
Olympus คือ bokeh
อ๋อ
bokeh เนี่ยนะครับ Olympus เขาใช้คำว่า bokeh แบบขนนก อ่าเป็น feature ก็คือตัว
แค่คน
bokeh เนี่ยเขาจะแบบชัดจากด้านในแล้วค่อยๆฟุ้งออกมาจากขอบนอก มันจะให้ bokeh ที่ละมุนละไมเวลาที่ถ่าย portrait อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูดีกว่าพูดอธิบายอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพ
ได้เลยค่ะ
แล้วจะเอาแบบแสงที่ลอดจากต้นไม้มานะเป็น bokeh
ได้
แล้วถ้าเลนส์ตัวนี้ถ้าอยากจะให้แบบ bokeh ชัดๆอาจจะแบบถ่ายต้องถ่ายครึ่งตัวนิดนึงเนาะ อ่าโอเคนี่เราเปิด หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ ให้แสงที่ลอดจาก ร่มไม้มาเป็น bokeh ของเรา นี่เรามาดูภาพกันนะครับ อ่าอย่างนี้เนาะเห็นไหมเห็นไหมเห็นข้างบนปะที่มันเป็นวงๆแบบเนี้ย
อ๋อค่ะ อืม
เอ่อ bokeh ตัวนี้จะแบบกลมเลยกลมแบบสวยเลยมีแบบเป็นลูกแสงแบบเนี้ยแล้วก็กลมสวยงามมาก
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้มีใบเบสเก้ากีบ
อืม
ยิ่งใบเบสเยอะมันก็ยิ่งทำให้แบบตัว bokeh อ่ะ มีทรงกลมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวนี้เราจะเห็นว่าถ้า bokeh ที่ดีอ่ะ ปกติ bokeh ที่ขอบมันคมๆอ่ะมันจะไปรบกวนสายตาของเราทำให้ตัวแบบไม่เด่นแต่ bokeh ตัวนี้ก็คือค่อยๆละลายค่อยๆละมุนละไมอะไรเงี้ยมันทำให้ส่งเสริมให้ตัวแบบอะเด่นมากขึ้นนะครับไม่มารบกวนสายตาเราเวลาที่เรามองก็จะแบบเป็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
bokeh ที่ละลายเล็กๆไปแบบนี้อ่าตัวนี้ก็
อืม
ถือว่าถ้าเลนส์เกรดโปรของโอลิมปัสเนี่ยถ้าประทับคำว่าโปรขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเรื่อง bokeh อะไว้ใจได้เลยขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว
โปรสมชื่อ
ใช่พลอยชอบถ่ายแบบคาเฟ่ปะ
ชอบค่ะ
อ่าเวลาเราถ่ายอาหารเนี่ยนะครับมันจะมีเวลาที่เราถ่ายอะไปเจาะใกล้ๆมากๆมันจะเบลอใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าข้างหลังมันก็จะเบลอไปเลยทีนี้ยิ่งกล้องเซ็นเซอร์ใหญ่อย่าง full frame อย่างเงี้ยมันจะยิ่งเบลอเยอะขึ้นและจุดชัดมันจะน้อยลงแต่พอเราใช้กล้องแบบนี้กล้องที่เป็น Micro Four Thirds เนี่ย
ค่ะ
จุดชัดมันจะมากขึ้น
อ๋อ
ทำให้เราไปจ่อใกล้ได้โดยที่ไม่ต้องไปหรี่รูรับแสง อ่าทีนี้ถามว่าตัวนี้มันเป็นเลนส์ที่มีค่า f หนึ่งจุดสี่ f หนึ่งจุดสี่ ก็คือหมายความว่า มันหน้าชัดหลังเบลอก็จริงแต่แสงก็จะเข้ามาเยอะด้วยทีนี้ถ้าเราเข้าใกล้โดยที่ไม่ต้องไปหรี่รูรับแสงเพื่อให้มันชัดนะมันก็หมายความว่าเราก็สามารถใช้
ค่ะ อ๋อ
f หนึ่งจุดสี่ ในที่แสงน้อยได้
อืม
หรือใช้ f หนึ่งจุดสี่ ในการที่เราไปจ่ออะไรใกล้ๆได้อ่าทำให้ภาพเนี่ยชัดทั้งภาพโดยที่ไม่ต้องไปคุมรูรับแสงก็มีข้อดีว่าถ้าแสงน้อยกับเลนส์ตัวนี้มันจะช่วยให้เราถ่ายได้ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปดัน
อืม
ไอ เอส โอ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแบบลึกนิดนึงแต่ทำความเข้าใจไว้จะทำให้เรารู้ว่าข้อดีของ system ที่เป็น Micro Four Thirds อย่างเงี้ยมันช่วยเราได้เยอะพอสมควรเลยอ่ากับ
อืมค่ะ
OM System แบบนี้อ่าทีนี้เนี่ย เอ่อมันจะมีเรื่องของรูรับแสง นะครับยิ่งเราเปิดกว้างเท่าไหร่เลขน้อยอ่ะมันจะยิ่งเบลอข้างหลังใช่ไหมแต่ถ้าเราคุมเข้าไปมันจะยิ่งชัดเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเราเทียบรูรับแสงในแต่ละระยะ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญคือเลนส์บางตัวเนี่ย
อ่า
รูรับแสงที่กว้างที่สุดอ่ะมันจะไม่ค่อยคม
อืม
อ่าถ้าเราหรี่เข้าไปมากเท่าไหร่มันจะยิ่งคมมากขึ้นเหมือนแสงเข้ามาแล้วมันไม่ฟุ้งกระจายอ่ะแต่ตัวนี้เดี๋ยวลองดูว่าถ้าใช้
อ๋อ
หนึ่งจุดสี่ อ่ะมันจะเป็นยังไง
โอเคได้เลย
แล้วหรี่เข้าไปปั๊บจะชัดมากแค่ไหนอ่าเดี๋ยวลองดูเทียบระยะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
ระหว่างรูรับแสงเดี๋ยวเราเอาจะเป็นแบบ background เป็นต้นไม้นี่เนาะโอเค เนี่ยครับเราลองใช้ หนึ่งจุดสี่ โอเคยื่นมาเลยยื่นมาข้างหน้าเลยโอเค หนึ่ง สอง สามอันนี้ก็คือแบบ เบลอแบบฉากหลังหายไปเลยเนาะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ถ้าเราไปหรี่เพิ่ม นี่พี่ลองใช้ที่ สองจุดแปด ดูบ้าง โอเคเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สาม เออแล้วก็ เดี๋ยวลองไปสุดๆเลยที่ เอฟ แปด นะครับหนึ่ง สอง สาม อ่ะนี่เรามาดูผลลัพธ์ที่ได้ อันนี้คือ เอฟ แปด เห็นไหม
อ๋อ
ชัดไปเลยทั้งภาพเนาะแล้วก็อันนี้ เอฟ สองจุดแปดอ่าก็
เริ่มเริ่มแล้ว
เบลอบ้างนะครับแล้วก็อันนี้เป็น
ค่ะ
เอฟ หนึ่งจุดสี่
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยถามว่าบางคนอ่ะก็ไม่ได้อยากให้ฉากหลังมันเบลอขนาดนั้นอ่ะก็อยากจะคุมระยะชัดด้วยอย่างสมมุติถ้าเราไปโฟกัสตัวนะโฟกัสใกล้ๆแบบนี้นะ
ค่ะ
ตาเราจะชัดข้างเดียวถ้าเราเปิด หนึ่งจุดสี่
อืม
เราจะเห็นว่าถ้าเราถ่ายแบบนี้ที่เท่าไหร่นะ ตาเราจะชัดแค่ข้างเดียว ถ้าเราอยากให้ชัดทั้งสองข้างทำไงเราก็ต้องเพิ่มค่ารูแสงเข้าไป เพื่อที่จะคุมระยะชัดเหมือนกันเวลาที่เราถ่ายอาหารนี่เราไปเจาะใกล้ๆอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้ F กว้างสุดเลยอ่ะมันจะชัดแค่จุดแบบบางมากๆนะครับทีนี้มันก็เป็นข้อดีว่า ถ้าใช้เลนส์ตัวนี้แล้วเราไปจ่ออ่าเราไม่ต้องไปรูแสงเยอะ ก็จะมีประโยชน์ในการคุมชัดลึกชัดตื้นได้ง่ายขึ้นสำหรับ OM System ก็คือ System ที่เป็น Micro Four Thirds ในส่วนของ distortion นะครับหรือความบิดเบี้ยวของขอบภาพของเลนส์ตัวนี้นะครับถ้าขึ้นชื่อว่าเลนส์โปรเนี่ยจริงๆผมไม่ห่วงในเรื่องของ distortion อยู่แล้ว คิดว่า Olympus เนี่ยแก้มาอย่าง perfect อยู่แล้วแหละสำหรับเลนส์ตัวนี้แต่อยากจะทดลองให้ดูนะครับสำหรับ distortion ตัวนี้เนี่ยว่าเป็นยังไงเพื่อที่จะบอกว่าผมไม่ได้โม้เกินไปสำหรับเลนส์ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า distortion ของ OM System ยี่สิบมิลลิเมตร f หนึ่งจุดสี่ Pro ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวกล้อง Olympus นะครับแทบทุกตัวเลยเขาจะมีฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่งที่ชื่อว่า Keystone นะครับตัวนี้สำหรับ อี เอ็ม สิบ Mark สาม เอส ตัวนี้ก็จะอยู่ใน AP Mode นะตัวนี้มันจะเป็นฟังก์ชันตรงด้านนี้เราสามารถเลือก พวกนี้เป็นโหมดที่ช่วยถ่ายภาพให้ดีมากๆนะครับเพราะว่าปกติเวลาเราถ่ายเนี่ยเราเสยขึ้นไปเนี่ยเราอยู่ต่ำกว่าตึกใช่ไหมตึกมันก็จะลู่ขึ้นไปข้างบนนะครับถ้าเราอยากจะแก้ให้ตรงอ่ะฟังก์ชัน Keystone อ่ะ ก็สามารถที่จะดัด อ่าถ้าเราหมุนด้านหน้าอย่างเงี้ยครับก็จะถ้าเอียงซ้ายขวาเราสามารถแก้ แก้เอียงตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้า เราหมุนด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะแก้ให้ตึกมันตรงมากขึ้นได้ครับตัวนี้ก็ ช่วยให้เราถ่ายภาพได้อย่าง มี perspective ที่ตรงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ก็ เลือกใช้ได้เลย ในเรื่องของ Ghost Flare นะครับสำหรับเลนส์เกรดนี้ของ OM System หรือ Olympus เนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย พวกเลนส์เกรดนี้เนี่ยคุมเรื่องเหล่านี้ได้ดีอยู่แล้วนะครับเท่าที่ลองถ่ายดูมาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้ coating ที่เรียกว่า Zero Coating นะครับเป็น coating ที่ลดการสะท้อนในชิ้นเลนส์นะครับเวลาปกติถ้าเลนส์ตัดแสงสะท้อนไม่ดีนะครับเวลาที่แสงผ่านเข้าไปมันจะมีการเกิดสะท้อนระหว่างชิ้นเลนส์ข้างในตัวเลนส์นะครับทำให้เกิด ghost หรือ flare ได้ง่ายขึ้นนะครับตัวนี้เขาก็ใช้สารเคลือบที่เรียกว่า Zero Coating นะครับทำให้การเกิด ghost flare ที่มาจากแสงสะท้อนตรงนี้ เกิดได้น้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะครับยิ่งรวมกับการแก้ lens correction ในตัวกล้องก็ทำให้ อาการ ghost flare ตัวนี้หายไปด้วยเลยนะครับรวมถึง coating อื่นๆนะครับที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี ดี Glass นะครับลดความคาดของสีหรือ Aspherical Lens ลดความคาดทรงกลมนะครับก็จะทำให้เลนส์ตัวนี้มีทั้งความคมชัดและแก้ความผิดพลาดต่างๆของตัวเลนส์ไม่ได้พึ่งพาการแก้ที่ lens correction ของตัวกล้องอย่างเดียวนะครับรวมถึง การเคลือบสารที่เรียกว่า Fluorine Coating นะครับทำให้เลนส์ตัวนี้เนี่ยถ้ามีหยดน้ำหรือว่ามีสารอะไรมาเปื้อนที่เลนส์เราเนี่ยครับสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็เวลาที่มีน้ำหยดลงไปนะครับ cleaning ทำความสะอาดเหล่านี้ก็ทำได้ง่ายนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของ การซีลป้องกันละอองน้ำกันฝุ่นของตัวเลนส์นะครับ อันนี้บอกเลยถ้าเป็นกล้องที่ กันน้ำกันฝุ่น ไม่ใช่ตัว อี เอ็ม สิบ ตัวนี้นะครับ อี เอ็ม ห้า ขึ้นไปเนี่ยนะครับ Olympus บอกเลยว่าคุณเอากล้องสาดน้ำใส่มันได้เลย รับประกันในเรื่องของการซีลป้องกันละอองน้ำกันฝุ่นได้อย่างดีมากๆ ตัวนี้เนี่ยเคลมว่ามาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ วัน นะครับ ก็คือละอองฝนฝนตกทั่วไปเนี่ยใช้ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเอากล้องไปจุ่มน้ำอะไรแบบนั้นไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์การละอองน้ำกันฝุ่นก็จริง แต่ตัวกล้องตัวนี้ไม่กันนะครับ เตือนนิดนึงถ้าใครใช้กับรุ่นที่เป็น อี เอ็ม สิบ Mark สาม หรือกล้องที่เป็น อี พี แอล อะไรอย่างเงี้ยอาจจะ ไม่ได้กันเต็มระบบเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น อี เอ็ม ห้า ขึ้นไป ตัวนี้รับประกันในเรื่องของการกันละอองน้ำกันฝุ่นได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ในส่วนของหน้าตาและวัสดุนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับเลนส์โปรของ Olympus ในยุคก่อนๆทุกตัวเลยนะครับ ที่เป็นวัสดุที่พรีเมียมดูคุณภาพเป็นอลูมิเนียมอลลอย วัสดุตัวนี้เป็นโลหะทั้งชิ้นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนาพรีเมียมแล้วก็ดู professional มากขึ้นด้วยนะครับ ตัว OM System เนี่ยเขาก็ยังคงเอกลักษณ์นั้นอยู่นะครับสำหรับเลนส์โปรตัวนี้ น้ำหนักเนี่ยนะครับ ถ้าไม่รวม hood ไม่รวมฝาปิดของตัวเลนส์เพียวๆเนี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด กรัมประมาณนั้นนะครับ ก็เล็กเบาพกพาง่ายยิ่งประกบกับกล้อง Olympus โอ เอ็ม ดี พวกนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งตัวกล้องและก็ตัวเลนส์เนี่ย balance น้ำหนักกันได้อย่างดีเลย เป็นอุปกรณ์ที่เล็กเบาพกพาง่ายนะครับ น้ำหนักรวมๆเนี่ยประมาณ หกร้อยกรัมเท่านั้นเอง ถือถ่ายทั้งวันกับ hand strap อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างสบายไม่หนักมากนะครับ ก็เดินถือถ่ายได้ไม่เมื่อยมือแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ในส่วนของวงแหวนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีวงแหวนแบบเดียวนะครับ เป็นวงแหวนปรับ โฟกัสนะครับ มีวงแหวนเดียวเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการปรับ manual focus จากที่เมื่อก่อนเคยเป็น เอ่อ cut switch นะครับ สลับขึ้นลงตัวนี้ตัวนี้ก็ตัดออกไปนะครับ ให้เปลี่ยนมาใช้ระบบ เอ่อปรับโฟกัสนะครับที่ตัวกล้องแทนนะครับ ปรับ manual focus auto focus เนี่ยนะครับ ก็ใช้สวิตช์ตรงตัวกล้องแทน แต่ว่าน้อยคนมากนะครับที่จะได้ใช้ cut focus ตัวนั้นที่เขาตัดออกเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยความผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ จริงๆ ก็คือ cut switch ตัวนั้นเนี่ยบางคนไปสลับโดยไม่ตั้งใจนะครับทำให้บางครั้งกำลังจะถ่ายอยู่แล้วกล้องก็เปลี่ยนไปเป็น manual focus เอง ต้องมาคอยขยับตรงนี้ทำให้เราพลาดช็อตสำคัญไป ตัวนี้ Olympus เขาก็เลย สลับตรงนั้นออกไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่มาเป็นวงแหวนโฟกัสอย่างเดียวแทนนั่นเองนะครับ OM System นะครับ ยี่สิบมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้นะครับ ก็สมกับ คำว่าโปรที่เขาแปะไว้เลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าทั้งเรื่องคุณภาพชิ้นเลนส์นะครับ ทั้งเรื่องคุณภาพการประกอบของตัวเลนส์ coating ต่างๆ รวมถึงฟังก์ชันในเรื่องของ bokeh การย้อนแสงอะไรต่างๆเนี่ย เป็นเลนส์ที่เหมาะสมกับคำว่าโปรได้อย่างไม่ต้องสงสัยใดๆทั้งสิ้น จากที่ได้ลองถ่ายดูแล้ว พอว่าภาพเป็นไงบ้างเอ่ย
สวยค่ะ คมชัดดีแล้วก็โปรสมชื่อจริงๆเออใช่
โอ้สมชื่อนะเมื่อกี้เราลองกันแบบว่าหลายรูปแบบมาก
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าใครอยากถ่ายแล้วผอม อ่า ไม่ดูอ้วนเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
เลนส์ที่เป็น system ของ Micro Four Thirds หรือ OM System ตัวนี้จะทำให้รูปร่างของเราดูเพียวมากขึ้นด้วยในขณะที่ฉากหลังก็ยังเบลอแล้วก็เหมาะกับเลนส์ที่เอาไปเที่ยวนะครับ ถ้าบางคนบอกว่าสายแฟชั่นจ๋าอยากจะให้ฉากหลังมันเบลอๆไปเลยอ่ะอันนี้อาจจะไม่เหมาะแต่จะเหมาะกับคนที่เป็นสายท่องเที่ยว traveler ถ่ายร้านกาแฟแล้วอยากให้เห็นฉากหลังอยู่บ้างละลายเล็กๆ
อืม
ให้พอมีมิติภาพหรือไปถ่ายคนกับวิวแล้วเก็บวิวได้ด้วย
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเหมาะมากกว่า อาจจะไม่ได้แบบว่าละลายฉากหลังแบบถล่มทลายหายไปเลยอะไรแบบนั้น
อืม
ตัวนี้ก็เหมาะกับไปเที่ยว ให้ยังรู้ว่าเอ้ยข้างหลังอ่ะเป็นญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ปากคลองตลาดอะไรอย่างเงี้ยเออก็ยังพอดูกันรู้เรื่องนะครับ
ใช่
จากที่ได้ลองถ่ายไปแล้ว ก็ยังรู้นะอ๋อที่เรามาวันนี้ก็คือสวนเบญจกิติอ่าก็
ส่วนเบนใช่ค่ะ
ตัวนี้นะครับจากที่ได้ลองใช้แล้วค่อนข้างที่จะประทับใจในขนาดน้ำหนักความเบานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าโอลิมปัสเนี่ย ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีเป็นไงมันเล็กเบาพกพาง่ายแล้วก็ใช้งานง่าย
อืม
รวมถึงลูกเล่นต่างๆสำหรับมือใหม่มืออาชีพเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ มือใหม่เนี่ยฟังก์ชันช่วยถ่ายรูปเขาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวกล้อง แล้วก็ได้ตัวเลนส์ตัวนี้มาก็ยิ่งเสริมศักยภาพของกล้องให้มากขึ้นด้วยสำหรับ OM System 20mm f หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้บอกเลยว่าดี แล้วพบกันที่ BIG Camera กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมติดตามอัปเดตเทรนด์กล้องกันใครที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกของการถ่ายภาพสำหรับวันนี้ผมบังออฟ Big Camera Product Specialist และ
น้องพลอยค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย